เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เห็นผู้ชายบู๊กันมาเยอะแล้วในเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง จะได้เห็นผู้หญิงบู๊กัน เบลล่าเล่าการเล่นแอคชั่นกับแพรพิชาภาเป็นยังไง เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
เขาก็จะวิชาเยอะกว่าเรา
ถ้าเขาหายตัวได้ด้วยอะเจ๋งมากเลยนะ
เขาจะกระโดดแบบ ข้ามหลังคงหลังคาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่เหมือนเคลื่อนไหวได้เร็วแล้วก็มีพวกวิชาอะไรที่มันเร็วอะค่ะแต่ว่าเราอะก็ไปได้เหมือนเคล็ดลับเขามาแล้วเราอะก็เรียนแก้ท่าของเขา
ใช่ใช่
ได้โดยที่นี่เป็นคู่ซ้อมให้เราแต่เขาก็เก่งนะเขาก็เก่งก็แอบถามเพราะว่าแบบเหมือนเอ้ยเคยบูมาหรือเปล่าแพ้บอกไม่เคยแบบแทบไม่ค่อยเลยอย่างเงี้ยก็เป็นแบบอีสองคนที่แบบเอากระดูกมาชนกันเจ็บมากเวลาสู้กัน
กระโดด
แบบมันแบบแขนกระดูกกระดูกอะแล้วแบบแก๊งแบบขัดกันเอออย่างเงี้ยคือท่าง่ายๆดูแบบเขาเรียกว่าอะไรมันดูเหมือนใช้ไหวพริบในการสู้อะแต่เจ็บเจ็บค่ะ
เข้าใจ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  เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
สู้กับผู้ชายไม่เจ็บเท่าสู้กับแพ้
เข้าใจได้เลยอ่ะ
เออ
นึกภาพออก
สาวๆเขาบู๊กันจริงจังนะคะ ไม่ใช่บู๊แบบข่วนหน้าหรือหยุมหัวกันค่ะ